สวัสดีครับผมธนัท อุมวิชนีนะครับจากบริษัท SC GRAND รับสร้างบ้านครับตำแหน่ง Senior Site Engineer หน้าที่หลักๆของผมเนี่ยก็คือควบคุมงานให้ถูกต้องตามแบบให้อยู่ในมาตรฐานของเราที่สำคัญเลยต้องวางแผนให้งานเนี่ยได้เดินไปตามระยะเวลาที่เราได้กำหนดไว้ครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยชอบเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆก็ชอบไปยืนดูเขาทำนะครับเวลาก่อเวลาฉาบเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะทำสายงานวิศวกรรมโยธาครับ ผมควบคุมงานก่อสร้างมาแล้วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ หลังครับผมรู้สึกดีใจที่เวลาสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยผมเห็นลูกค้าเข้าอยู่เนี่ยกับครอบครัวของเขาเนี่ยแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จากบ้านที่เราสร้างเองกับมือครับ ทำงานที่ SC GRAND ก็มีการนำความรู้ความสามารถในทางวิศวกรรมมาใช้งานครับก็คือบ้านของเราเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคทางวิศวกรรมเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับคอนกรีตเทคโนโลยีนะครับหรือจะเป็นพวก Strength of Material นะครับเราก็ได้นำมาปรับใช้จริงนะครับในงานของเราครับผม ถ้าทางลูกค้านะครับอยากจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยโดยที่ยังกังวลในเรื่องของผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานงบประมาณเนี่ยบานปลายไม่หยุดเลยผมคิดว่าบริษัท SC GRAND รับสร้างบ้านของเรานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับทางลูกค้าเนี่ยที่จะควบคุมให้ไม่มีการทิ้งงานและงบประมาณไม่บานปลายโดยที่พวกผมเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยให้กับลูกค้าครับผม สร้างบ้านอย่างชาญฉลาดสร้างบ้านกับ SC GRAND